สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ เก้า เดือน สิบสอง ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง ขอยอดไลค์สัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไลค์นะฮะ ผมหยุดไป สอง วัน พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลมา พาภรรยาไปลอยทะเล <laughs> และสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนี่เหมือนเช่นเดิมว่าพี่น้องทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ ต้นคลิปก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์นักเตะแมนยูไนเต็ดล่าสุดในบอลโลกนะฮะรอบ แปด ทีมสุดท้าย เดี๋ยวจะลงทำการแข่งขันในวันนี้ โอ้โหตื่นเต้นมากๆว่า จะมีทีมชาติอะไรสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบตัดเชือกได้ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะ แล้วก็กลางคลิปจะเป็นเรื่องของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจในช่วง เมื่อวานนี้นะโคดี้กักโป ก็ให้สัมภาษณ์นะครับถึงอนาคตของเขา แล้วก็มีการกล่าวถึงแมนยูไนเต็ดด้วย แต่ว่าประเด็นหลักในคลิปนี้เป็น breaking news นะเมื่อคืนที่ผ่านมา โอ้โห แฟนบอลแมนยูใน Twitter เนี่ยเดือดมากๆ ล่าสุดนะฮะ นาเซอร์เคไลฟี่ ประธานตัวตึงของปารีสแซงต์แชร์แมง ให้สัมภาษณ์ถึงมาคัสแรดฟอร์ด และนี่เป็นการพูดถึงแรดฟอร์ดนะ ครั้งแรกเลยนะครับ คือแรดฟอร์ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย มีข่าวมาหลายปีแล้วตั้งแต่นู่นครับ โทมัสทูเคิลยังคุมปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อ่ะ ก็มีข่าวมาตลอดทุกปี แล้วนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นาเซอร์อัลเคไลฟี่เนี่ยกล่าวถึงแรดฟอร์ด พูดแบบว่าจากปากเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปนี้นะฮะ มากันที่ต้นคลิปกันก่อน นี่เป็นสรุปสถานการณ์นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังอยู่ในเส้นทางมีลุ้นแชมป์บอลโลก เริ่มกันที่ทีมชาติอังกฤษกันก่อน ก็จะมีแม็กควาย ชอ แรดฟอร์ด ไอ้สามคนนี้เอาหน่อยเว้ย เผื่อแบบว่าคว้าแชมป์โลกได้ เลิกเล่นหรือว่าตัวเองอายุเยอะๆ อาจจะได้รับยศเซอร์ นี่เป็นไง เซอร์แฮร์รี่ โปรตุเกส บูโน่ ดาโล ฝรั่งเศส วาราน อาร์เจนตินา ลิซานโด มาติเนส เนเธอร์แลนด์ มาเลเซีย แต่ผมเสียดายที่มาเลเซียเนี่ย โอ้โห อาจารย์หลุยแกเล่นไม่ส่งลงเลยนะ แล้วก็บราซิล เฟส คาเซมิโล อันโตนี จริงๆ อเล็กเตเลส ก็ยังถือว่าเป็นนักเตะแมนยูอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย บาดเจ็บนะ เออ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับเตเลส นี่ก็ถือว่าเป็นรายชื่อนักเตะแมนยูไนเต็ดทุกคนที่ยังมีลุ้นนะฮะ อยู่ในเส้นทางแชมป์ฟุตบอลโลก แล้วถือว่าเป็นตัวหลักเกือบทั้งหมดเลยนะ ก็ขอให้ ทุกคนไม่เจอกับอาการบาดเจ็บเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวารานเนี่ยแม่งเอ้ย <laughs> เอาดีๆนะเว้ยห้ามเจ็บกลับมา แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ให้สัมภาษณ์ พูดถึงประเด็นที่เอริกเทนฮากทำการส่งอะไรบางอย่างให้กับเขา อะไรวะอาร์ม mini heart ล้อเล่นล้อเล่นช่วงนี้กระแส mini heart กำลังมาแรงนะสำหรับพี่ฟาน <laughs> ซึ่งแม็กควายนะครับก็กล่าวว่าเอริกเทนฮากและก็สโมสรแมนยูไนเต็ดทำการส่งข้อความให้กำลังใจ ระหว่างที่ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์นะมาโดยตลอด โอ้โหแม็กควายนี่ happy มากๆ ในขณะที่ผมมารับใช้ทีมชาติ เอริกเทนฮากแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้ผมโฟกัสอย่างเต็มที่กับทีมชาติ ทางตัวผมได้รับข้อความ สองสาม ครั้งจากพวกเขาที่บอกว่าให้ผมน่ะทำผลงานให้มันสุดยอดไปเลย แล้วก็แสดงความยินดีที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ผมแน่ใจว่าทางสโมสรจะรับชมเกม แต่เอริก ก็จะเชียร์นะสำหรับ บรรดานักเตะคนอื่นที่รับใช้ทีมชาติเช่นเดียวกันด้วย ยกตัวอย่างเช่น เนเธอร์แลนด์อ่ะก็มีมาเลเซียอยู่ เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่รู้สึกได้ถึงแรงสนับสนุนจากพวกเขา แฮร์รี่แม็กควายนะครับถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากฟอร์มการเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่หลายๆคนนะครับก็ยังตั้งข้อสงสัยว่าที่เล่นดีเนี่ยยังไม่เจอของแข็งโป๊กหรือเปล่า เออ ยังไม่เจอของจริงหรือเปล่าแฮร์รี่ ก็เดี๋ยวรอดูนัดที่พบกับทีมชาติฝรั่งเศส ต้องรับมือกับบรรดาโตรุก ระดับพระกาฬนะครับอย่างชิลูนะ อุสมันเดเบเล่ กิสมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานเป้ เดี๋ยวรอดูว่าแฮร์รี่เนี่ย จะยังคงอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้หรือไม่ อันนี้เป็นข่าวของทีมชาติสเปนนะครับ เป็น breaking news ลุยส์เอลิเก้นะฮะ แยกทางแล้วกับทีมชาติ ไอตอนแรกเนี่ย คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจที่จะอาจที่จะยังอยู่นะ ในการทำทีม แต่สุดท้ายก็แยกทางกันแล้วนะครับ สหพันธ์ฟุตบอลสเปนแถลงยืนยันว่าลุยส์เอลิเก้แยกทางแล้ว จากการเป็นผู้จัดการทีมชาติสเปน แบบนี้เนี่ย ดาบิดเดคีอาก็มีโอกาส ที่จะกลับมาติดทีมชาติสเปนอีกครั้งหนึ่งสิ ก็ถูกหมางเมินไปนะฮะ ในยุคของเอลิเก้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติสเปนจะเป็นใคร และหลวงเด ถ้าเกิดยังสามารถทำผลงานได้ดี จะมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติได้หรือไม่ มากันที่สถานการณ์ของผู้รักษาประตูนะครับ ในเวลานี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่ได้เริ่มนะ ในการเจรจาเพื่อพูดคุย ขยายสัญญาของดาบิดเดคีอา อ้าวรายงานจากร็อบดอสันนะครับของ อี เอส พี เอ็น อนาคตของเดคีอาเอาตรงๆ ก็ยังไม่แน่นอน โดยสโมสรมีทางเลือกในการขยายสัญญาใช้ออปชั่นจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากจะยังไม่ได้คุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับเดคีอาแมนยูไนเต็ดมีข่าวเหมือนกันว่า จะไม่ซื้อขาดมาตินดูบัฟกา คือจะใช้งานดูบัฟกาจนครบสัญญานะครับ คือจบซีซั่นนี้ แต่ว่าจะไม่ซื้อขาดนะ เช่นเดียวกับดีนเฮนเดอร์สัน น่าจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยรอดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ แต่ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคือแมนยูไนเต็ดจะไม่ซื้อขาดมาตินดูบาฟกา ทีนี้กลับมาที่ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ปัจจุบันถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางฟอเรสต์ใช้งาน มีข่าวเหมือนกันจากเดลิเมลว่าเจ้าตัวนั้นแสดงความจำนงนะ ไม่ต้องการกลับมาที่แมนยูไนเต็ดแล้ว โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าหมดสัญญายืมตัวกับฟอเรสต์กลับไปที่สโมสรก็จริงแต่เขาก็ไม่อยากลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดแล้ว กลับมาที่ร็อบดอสันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุยเรื่องของสัญญาเดเคอาไม่ลงตัว ปล่อยดูบัฟก้ากลับไปที่นิวคาสเซิล ในขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันโอเคถ้าเกิดนักเตะ ไม่อยากอยู่ต่อแล้วก็ต้องหาทางปล่อยออกไปดังนั้นก็ต้องหาผู้รักษาประตูนะฮะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มีข่าวกันว่าแมนยูไนเต็ด กำลังหาทางเจรจาเพื่อดึงตัวยานซัมเมอร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะฮะเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบว่าไม่มีค่าตัว นอกจากซัมเมอร์แล้วนะครับแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวสนใจเดียโก้คอตต้านายทวารจาก เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นมือหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกส แล้วเหมือนสองคนนี้เพิ่งลงเจอกันไปเองเนี่ย <laughs> เออทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กับโปรตุเกสเนี่ย ซึ่งโปรตุเกสก็ชนะไปหกประตูต่อหนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงจากเบนฟิก้าเนี่ย ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก ยิงแฮตทริกได้อีก แล้วก็เคยมีข่าวของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์ในการต่อสัญญากับเดเคอาจะมีความคืบหน้าหรือไม่ รวมไปถึงการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วย เราข้ามกันมาที่เรื่องของอองโทนี่มาซิยาวนะครับรายงานจาก The Athletic ยู เค อองโทนี่มาซิยาวนะครับหลังจากที่เป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถทำประตู ในเกมอุ่นเครื่อง นัดที่พบกับกาติชนะแพ้ไป สี่สอง โอ้โห ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ค่อยดีเลยเอริกเทนฮากนี่บ่นยับ ซึ่งมาซิยาวก็สามารถทำประตูได้จากลูกจุดโทษเป็นการยิงแบบว่าเหนือๆด้วย ข่าวจาก The Athletic ยู เค นะครับบอกว่าอองโทนี่มาซิยาวเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮาก ได้ตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วนะที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกัน ด้วยทัศนคติความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมของมาซิยาว รวมไปถึงวิธีการเล่นของมาซิยาวด้วยที่ดูจะเล่นเข้าขากับระบบปรัชญา เข้ากันได้ดีนะกับผู้เล่นรอบตัว ทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยชื่นชอบมาซิยาวเป็นอย่างมาก อันนี้ก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่ามาซิยาลเนี่ย ถ้าเกิดเรื่องของประโยชน์ใช้งานประโยชน์ใช้สอยแล้วนะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีมิติ ในการเก็บบอลแดนหน้าในการเล่น link up give and go นะครับพลิกบอลไปเล่นเอง จ่ายออกซ้ายออกขวา รวมไปถึงการวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ เป็นตัวจบก็สามารถทำได้ แต่ปัญหาก่อนหน้านี้นอกจากเรื่องของทัศนคตินะฮะที่ชอบเมอนะครับ ที่ชอบเฉย อาการบาดเจ็บเนี่ย โอ้โห รบกวนอย่างหนัก ปีนี้เจ็บบ่อย แต่โดยรวมนะผลงานในการยิงแล้วก็จ่ายถือว่าค่อนข้างโอเคระดับหนึ่ง แต่ปัญหาคือเจ็บบ่อยนี่แหละ แม่งอุตส่าห์กลับมามี passion ในการเล่นฟุตบอลแล้ว ไอเสือยิ้มยากเราเข้าโรงพยาบาลบ่อยซะงั้น ข่าวต่อไปมากันที่รีเลโวครับ สื่อ tier สองทางฝั่งสเปน รายงานข่าวบอกว่าเรอัลมาดริดอยากได้ตัวอเลฮานโดกรานาโชไปร่วมทีม ณ ตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้ต่อสัญญากับกรานาโช แต่ข่าวก่อนหน้านี้จากโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าแมนยูค่อนข้างมั่นใจมากๆนะว่าสามารถจับกรานาโชเนี่ยต่อสัญญาได้ แล้วคุณก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าสโมสรเนี่ยเสียเมสันกรีนวูดไปเป็นปีเลย แล้วก็ไม่แน่ว่าจะสามารถกลับมาได้ไหมเผลอๆเนี่ยยาวๆ เพราะฉะนั้นการจะรักษาดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร มีทรงแล้วก็มีของแบบนี้ไว้ในทีมเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำนะ ต่อไปมากันที่บทสัมภาษณ์ของโคดี้กังโป เผยผ่านทาง เอ็น อาร์ ซี ที่เป็นสื่อทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ บ้านเกิดของตัวเอง เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ อนาคตของเขาล่าสุดกับทีมที่มีข่าวสนใจด้วยอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กักโปกล่าวว่า ในเวลานี้ผมยังไม่ได้รับการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะ แต่ถ้าเกิดพวกเขาติดต่อมาจริง ผมจะพิจารณาด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ผมจะพิจารณาเกี่ยวกับข้อเสนออะด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า อันนี้พูดคล้ายๆกับอันโตนี่เลยนะ <laughs> มากันที่บทให้สัมภาษณ์ต่อ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดถึงเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ในเมื่อมันไม่เกิดขึ้น ผมก็ไม่รู้จะอะไรต่อแล้ว หลังจากนั้นลีดส์ยูไนเต็ดก็มีความสนใจที่เข้ามา ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเขา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้น ในตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอมา คงต้องขอรอดูก่อน ยังไม่สามารถพูดอะไรได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของโคดี้กักโปนะ ผมมองว่าตัวนักเตะเนี่ย มีใจอยากย้ายมาอยู่แมนยู สังเกตได้เลยนะครับว่าโคดี้กักโปไม่เคยปฏิเสธ ข่าวกับแมนยูไนเต็ดเลยสักครั้ง ไม่เคยพูดเลยว่า no no ผมมีความสุขดีกับ พี เอส วี คือไม่เคยปฏิเสธเลยอะนะครับ แล้วก็เขาเคยพูดเองแล้วว่าในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยนะ เนี่ยเขาก็พูดอยู่ว่าคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่มันไม่เกิดขึ้นนะจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปจริงๆ แล้วเงินถึงเนี่ยตามที่ พี เอส วี ตั้งเอาไว้ ผมเชื่อว่าดีลนี้เกิดขึ้นได้ไม่ยาก เด็กผีนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้ค่าตัวของโคดี้กักโป ทะลุไปเวอร์มากกว่านี้ คืนนี้ต้องแบบว่าห้ามให้กักโปเนี่ยยิงอาร์เจนตินาเด็ดขาด เนเธอร์แลนด์ตกรอบไปเลย ค่าตัวจะได้ไม่แพงมากกว่านี้ เออ ถ้าเกิดอยากให้ค่าตัวของโคดี้กักโปเนี่ยไม่แพงนะ ทะลุเพดานมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดคืนนี้เนเธอร์แลนด์สามารถเอาชนะอาร์เจนตินาได้ และโคดี้กักโปแม่งยิงอีก โอ้โห พระเจ้าช่วย ค่าตัวจะพุ่งไปขนาดไหนเนี่ย ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็น Breaking News นาเซอร์เคไลฟี่ ประธานตัวตึงของปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจากที่วันสองวันที่แล้ว พูดถึงเรื่องของจูดเบลลิงแฮม เขาบอกว่าเขายอมรับตามตรงว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยสนใจจะเข้าร่วมประมูลในการคว้าลายเซ็นของน้องจูดนะฮะ แต่เท่าที่ผมมีข้อมูลเนี่ย จากที่ทางข่าวตัวเต็งในเวลานี้คือลิเวอร์พูล ท่านประธานก็บอกว่าสนใจที่จะเข้าร่วมชิงลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮม ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเขาบอกว่ามันยากมากเลยนะ คือเรามีนักเตะที่ดีมากๆสามคนในทีมแล้วอย่างเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ ดูเป็นไปได้ยากที่จะสามารถเอาโรนัลโดอ่ะเข้ามาร่วมทีมได้อีก ก็คงจะโดนเรื่องของ financial fair play นะ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ จากในลักษณะการพูดของอัลเคไลฟี่อ่ะเออ กูมีเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ ถ้าเกิดเอาโดมาอีกคนเนี่ย โอ้โห ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าโรนัลโดเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ ก็เป็นการปฏิเสธนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะไม่คว้าตัวโรนัลโด พอมาในวันนี้นะฮะเขาไปสัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ต นักข่าวก็ถามถึงโอกาสในการคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดนะเพราะปารีสแซงต์แชร์แมงนี่มีข่าวกับแรดฟอร์ดมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา อัลเคไลฟี่นะครับยอมรับตามตรงเป็นครั้งแรกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยสนใจแรดฟอร์ดมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะ ข่าวช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริง ในเวลานี้ก็ยังมีความต้องการอยากได้ตัวแรดฟอร์ดอยู่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการเซ็นฟรีเนี่ยโอ้โหทำไมใครเขาจะไม่สนใจล่ะ อัลเคไลฟี่กล่าวว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ Amazing จริงๆ เราไม่ได้ปิดบังในเรื่องนี้ เราเคยพยายามในการคุยกับเขามาก่อนแล้ว แถมอีกเดี๋ยว เขาจะยังไม่มีค่าตัวอีก ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นจริงๆ ผมเชื่อว่าทุกสโมสร จะพยายามวิ่งไล่ตามตัวเขาอย่างแน่นอน กับโอกาสในการคว้าตัวแรดฟอร์ด บางที อาจจะเป็นซัมเมอร์ปีหน้านะ ทำไมมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะ เพราะถ้าเกิดเขาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเราจะสามารถคุยกับเขาโดยตรงได้เลย ในช่วงมกรานี้ แต่ในเวลานี้ผมจะไม่คุยกับเขา ผมจะปล่อยให้เขามีสมาธิกับฟุตบอลโลก และหลังจากนั้นหวังว่าในช่วงเดือนมกราคม ทางเราจะได้คุยกับเขานะ ซึ่งแฟนบอลนะฮะแมนยูไนเต็ดใน ทวิตเตอร์ ต่างประเทศเนี่ย ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะท่านผู้ชมคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าการที่ประธานสโมสร จะพูดถึงนักเตะอีกทีมหนึ่งแบบเนี้ย มันจะเป็นการเฮ้ยคุณไม่ให้เกียรติ สโมสรของนักเตะคนนั้นหรือเปล่า ก็มีข่าวว่าอัลเคไลฟี่นะครับต้องการให้แรดฟอร์ดมาเล่นร่วมกับเอ็มบัปเป้รวมไปถึงลิโอเนลเมสซี่ในช่วงปีหน้า เฮ้ยถ้าเกิดงั้นเนี่ย คนที่แจ็คพอต ก็น่าจะเป็นเนย์มาร์ดิงั้นน่ะเพราะว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะนาเซอร์เคไลฟี่เนี่ย เขาเพิ่งจับต่อสัญญาไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ช็อกโลกเอ็มบัปเป้ย้ายไปอยู่มาดริดปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาก็อยากให้เอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่ต่อแล้วก็เพิ่งจับต่อสัญญาไป ส่วนเมสซี่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็พูดไปแล้วว่าเมสซี่มีความสุขมากๆกำลังจะหารือพูดคุยกันต่อหลังจบฟุตบอลโลกเกี่ยวกับเรื่องของสัญญา ก็คือแผนไว้ว่าจะเอาแรดฟอร์ดไปเล่นกับเมสซี่ เอ็มบัปเป้ ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงมันไม่มีชื่อของเนย์มาร์ หรือไงแรดฟอร์ดไปเป็นสำรองสามคนนี้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแรดฟอร์ดไปเป็นตัวแทนเอ็มบัปเป้ เผื่อแบบเอ็มบัปเป้ย้ายทีมก็สามารถเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านประธานนะฮะประกาศโคมคามแล้วว่า ต้องการเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ด แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นการเซ็นฟรีเนี่ยโหใครจะไม่อยากได้ล่ะ แต่ผมไม่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมปล่อยแรดฟอร์ดไปแบบฟรีๆ และต้องไม่ลืมนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นมีออปชั่นในการขยายสัญญาแรดฟอร์ดได้อีกหนึ่งปี ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับและฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ฟุตบอลโลกนะฮะรอบแปดทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้คู่สี่ทุ่มโครเอเชียเจอกับบราซิลหมออาร์มฟันธงบราซิลเข้าแน่นอน แล้วก็คู่ตีสองเนเธอร์แลนด์เจอกับอาร์เจนตินา ผมคิดว่าอาร์เจนตินาน่าจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ แบบคือจับเผลอๆเนี่ยมีต่อเวลา ดังนั้นรอบรองชนะเลิศนะฮะหมออาร์มฟันธงบราซิลเจอกับอาร์เจนตินาแม่นแน่นอนเด้อพี่น้อง <laughs> รอบ สิบหก ทีมเนี่ย ผมทายผิดคู่ญี่ปุ่นกับสเปนไป โอ้โหโมร็อกโกนี่ของดีจริงๆ รอบสี่ทีมผมเดาว่าเป็นบราซิลกับอาร์เจนตินานะ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับในค่ำคืนวันนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ